สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอมิณ ห้าหนึ่งเก้า Tarot นะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ แม่หมออยาก random นะคะ ตรงนี้ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความด่วนเขาอยากบอกอะไรคุณ แม่หมออยากให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงครูบาอาจารย์คุณ และนึกถึงคนคนนั้นนะคะ ตรงนี้นะไพ่ที่วางอยู่ตรงนี้หมอมินพูดตลอดเลยนะคะ ว่ามันเป็นดวงสุ่มดวง random แต่ดูได้ทุกทุกเพศนะคะ ดูได้ทุกราศีเลย อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ ไม่ดีทิ้งไปเนาะ มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้นะคะ แม่หมออยากจะดูว่าพลังงานของคุณค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืมนะคะ ช่วงนี้นะ น่าจะทำงานหนัก น่าจะทำงานเยอะ หรือมีภาระรับผิดชอบเยอะก็ได้นะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นความรัก แม่หมอว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเป็นเดอะแบกมาเยอะละ คุณอยากจะปล่อยจะวางละนะคะ มาดูต่อ สามเหรียญนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มีใครดึงเข้ามาเป็นความรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เออ หรือเราเข้าไปในสามเศร้าผู้อื่นนะ ตรงนี้ หรือไม่ก็สิบไม้เท้าแปลว่าคุณอยู่กับเขาเป็นแฟน เป็นครอบครัวแล้ว คุณหนัก คุณเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ยังไปเพื่อเขาประคับประคอง เพราะว่าเป็นบ้านเป็นครอบครัว แต่ณตอนนี้นะคะ เป็นสามเศร้าขึ้นมาเนาะ อ่า มาดูนะคะที่จริง The Empress คนเกิดวันศุกร์นะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ดูแลใส่ใจความรักของคุณดีมากๆ ทั้งที่คุณมีเงิน มีหน้าที่การงาน การเงินที่ดี มีความรักความเมตตาต่อคนที่คุณรัก ใส่ใจเขามาก แต่ได้กลับมาคือเหนื่อยนะคะ ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณเริ่มบนนั่งบนบัลลังก์ของเราแล้ว รักตัวเองมากขึ้นนะคะ Temperance ธนูลัคนาธนู แม่หมอว่าความรักคุณอาจจะแตกต่างกันได้ด้วยบางท่าน เช่นอายุ หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษาหรือทัศนคติ หรือ Temperance นี่หมายถึงการวนไปกลับมาหลายครั้งแล้ว ให้โอกาสหลายอย่างแล้ว ตอนนี้คุณกำลัง balance จิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง พยายามคิดว่าเราอยู่ตัวเองได้ เราอยู่ได้ค่ะ นะ เราสวย เราสง่างาม เราหล่อ เรามีคุณค่าของตัวเอง นะ Star นะคะ อันนี้กุมลัคนากุมเนาะ คุณอาจจะเทบางอย่างทิ้งไป หรือบางคนถูกเทกระทันหันก็ได้ ความรักนี้นะ บางท่านก็เหนื่อยเนาะ ตรงนี้นะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้น เริ่มอยู่กับตัวเองนะ ที่จริงคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ บางคนเป็นคนอายุน้อยจริงด้วยค่ะ ยังมีเยื่อใยนะนะ ตรงนี้บางคนอาจจะเป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้ ที่จริงบางอย่างยังมีเยื่อใยก็ได้นะคะเด็กถือไม้เท้านะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางคนเป็นความรักอยู่ไกลนะ ความรู้สึกที่ห่างเหินกันไป เพราะหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือความสัมพันธ์นี้ไปไปกลับกลับตอนนี้ห่างไปนิ่งไป แม่บอกว่าความรักนี้มีคนที่สองคนอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือบางคนเริ่มคุยกันน้อยหรือเปล่าที่ผ่านมา อ๋อนะคะตรงนี้สองเหรียญคุณพยายามแล้วล่ะจะ balance ทั้งจิตใจตัวเองทั้งที่ผ่านมาทำดีทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้คุณนิ่งคุณเงียบอย่างสง่างามอยู่บนบัลลังก์ของคุณคุณจะคิดว่าเฮ้ยเราหนักแล้วอ่ะมันใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปเพราะเราได้พยายามเต็มที่แล้ว นะคะตรงนี้ อ่ะแม่หมอขอดูพลังงานคนในใจของคุณนะคะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเนาะ ใบแรกเลยนะคะ คิงถือไม้เท้าเนาะอันนี้หมออ่านไปแล้วนะธาตุไฟเมษสิงหาโน คนคนนี้เขาอาจจะกำลังขมักเขม้นในการทำงาน นะคะตั้งใจในโฟกัสในสิ่งที่เขาทำอยู่ก็ได้นะเรื่องงาน นะหนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือที่ผ่านมานะคะเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเพราะเรื่องงานไหมเขาไม่มีเวลาให้พอคุยพอพูดมันก็กลับไปคือคิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่าง นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ อ่า The World บางคนความรักอยู่ไกลอันนี้คนเกิดวันเสาร์นะตัวเขาตรงนี้อาจจะเป็นกำลังนะคะกำลังที่อยากจะเติบโตเรื่องหน้าที่การงานขมักเขม้น อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่ก่อนนะมันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ ควีนเหรียญนะอันนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร นะตรงนี้มันเหมือนว่าเขาก็ มันเหมือนการนิ่งการเงียบมากกว่าแต่มีความรู้สึกว่าคิดถึงอยู่ตรงนี้ The World คือสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอขยายนะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้มันเหมือนเขาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักแล้วก็มีความนิ่งความห่างอยู่ในตรงนี้ นะคะ The Moon นะคะชาวมีนลัคนามีน แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกสับสนนะคะคิดมากคิดเยอะเห็นไหม นอนไม่หลับกลางคืนก็มีหรือพยายาม หรือเขาอาจจะปกปิดบางสิ่งบางอย่างเช่นความรู้สึกในใจเขาลึกๆอ่ะ นะคะเขาก็คิดถึงคุณแต่ภาวะที่นิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย หันมาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานให้มันหนักขึ้นดีกว่า มารับผิดชอบในสิ่งที่ทำแต่จริงๆเขาก็นึกถึงเขาก็ทุกข์ใจนะคะ หรือสภาวะความรักที่มันสับสนก็ได้อ้าวสองดาบนี้เจอ The Moon ไป แม่หมอคิดเลยว่าพวกคุณนิ่งเงียบหันหลังให้หนึ่งบางคนเป็นเรื่องไม่เข้าใจกันความขัดแย้งหรือมีบางอย่างที่ผ่านมาเขาสับสนมีอะไรที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจถ้ามีสองช้อยนะคะตรงนี้เป็นความสับสนของเขาแต่แรกก็ได้ แต่แม่หมอเห็นไพ่ขึ้นมาตรงนี้เรื่องงาน ทำไมเหมือนคุณเลยสองเหรียญนะคะเป็นภาวะที่เขาก็ balance บางสิ่งนะคุณและทั้งงานก็เลยกลายเป็นว่าความรักนี้มันมีความรักที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะตรงนี้นะแม่หมออ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ วิวคือโชคชะตาวิวคือกรรมมาจากวิวคือดาวพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสด้วย คือ มันเวลามันก็หมุนไปมันอาจจะต้องการเวลาก็ได้ถ้าใช่มันก็ยังอยู่ถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยไปนะคะตรงนี้นะ มาดูกันนะคะความในใจที่เขามีต่อคุณเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะ คนที่อยู่ในใจ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ นะ หนึ่งไม้เท้าคุณเห็นไหมตรงนี้มันมีทั้งบ้านมีอะไรภูเขาพวกนี้ นะหนึ่งไม้เท้าก็จริงแต่มันผลิ ใบนะคะแปลว่า ใจลึกๆเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะอยากคุยอยากดีลใหม่อยากปรับความเข้าใจ คุณก็เป็นที่เขากำไว้ในมือคือนี่แหละคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะเขายังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะยังอยู่ในมือเขายังอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในใจ อ่าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องงานที่เขาทำมั้ง แม่หมอว่าคนคนนี้ชอบหนีปัญหาด้วยนะ นะคะแม่หมอว่าเขาก็แอบส่องคุณเขาก็คิดถึงมีความรักที่ระแวงกันด้วยหึงหวงด้วยหรือเปล่านะคะตรงนี้ได้ด้วยนะความไม่เข้าใจ เด็กถือดาบอะขออภัยค่ะคิงดาบเนาะธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ อาจจะไพ่ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจที่พูดกันแล้วตัดกันไปด้วยอารมณ์หรือเปล่า แม่หมอวัดลึกๆเขานึกถึงคุณนะอยากมาเคลียร์อยากมาพูดมาคุย คนนี้เป็นคนค่อนข้างพูดตรงแต่ไม่ได้แปลว่าแรงนะถ้าไม่มีไพ่อื่นสมทบ นะคะตรงนี้ค่อนข้างจะปากแข็งด้วยใจอ่อนแต่ปากแข็ง <laughs> มีอีโก้ด้วย เออเก้าถ้วย แม่หมอพูดเลยว่าช่วงนี้เขาก็คิดถึงคุณฝันถึงคุณ ที่จริงเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่เขาไม่ได้เลือกใครนะไพ่ตรงนี้เพราะเขาหยิบแต่คุณเนี่ยใบนี้นะคะ มาดูนะความในใจเขาเขามีต่อคุณ ที่จริงนะแม่หมอว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ไปโฟกัสอย่างอื่นในสิ่งที่เขาต้องทำเลยละเลยคุณไปพอคุยพอพูดมันก็ไม่เข้าใจขัดแย้งกันได้ด้วย ถ้านะถ้ากลับมา คุณอยู่ในใจเขาบอกว่าเขาจะโฟกัสที่คุณใส่ใจคุณมากกว่าเดิมก็ได้อะมาดูกันต่อ นะแม่หมอว่าเขาก็อึดอัดนะที่เงียบไปนะไพ่ภาวะนี้คือความนิ่งเงียบปิดกั้นกันไป นะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณคือความอบอุ่นความเติมเต็มให้กับเขา แต่ถ้าเขามีคนของเขาเราก็ต้องปล่อยไปนะตรงนี้นะ คุณคือความ เติมเต็มและอบอุ่นบางท่านอาจจะอยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วต้นไม้ที่เติบโตเห็นไหมคะเขาต้องการไปต่อ เห็นไหมแปลว่าคุณกับเขาหรือคุณก็ได้คือใส่ใจดูแลรดน้ำพรวนดินถางหญ้าถางป่าให้มันต้นไม้มันงอกงามจนได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์แปลว่าความรักนี้ มันเติบโตด้วยความรักความใส่ใจเขาคิดนะว่าคุณเป็นคนที่เติมเต็มเขารักเขาแต่ที่ผ่านมาจะเรื่องใช้อารมณ์ Hermit ชกกันลัคนากันในสภาวะที่นิ่งเงียบ เป็นเป็นความคิดถึงที่ตกตะกอนความคิดเรื่องหน้าเธอ Hermit เนี่ย มันคิดด้วยเหตุผลคือการห่างออกมาทำให้คิดได้ว่าเฮ้ยคุณก็ยังอยู่เนี้ยยังอยู่ในใจเขาแต่ที่ผ่านมาอาจจะต้องใช้อารมณ์มาก มากไปใช้เหตุมากกว่าเหตุผลนะคะมันเลยไม่เข้าใจกันด้วยมั้งหรือเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณ นะคะ เขายังไม่ไปไหนเลยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แม่หมอบอกเลยถ้าบางคนตัดกันไปหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับสามเศร้าแม่หมอว่าเขายังไม่อยากไม่อยากจากคุณไปนะแฮงแมนน่ะแม่หมอว่าเขาไม่สบายใจเขาทุกข์เขายังติดอยู่ตรงนี้กับคุณ อ่านะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณค่ำคืนนี้ข้อความด่วนเขาอยากบอกอะไรคุณ เขายังอยากไปต่อกับคุณนะคะความรักคือความใส่ใจเขายังต้องการอยู่เขายังอยากเติบโตหรือบางท่านต้นไม้มันเติบโตไปแล้วแปลว่าความรักคุณอาจจะเป็นแฟนเป็นครอบครัวกันแล้วแม่หมอว่าถ้าที่ผ่านมา เขาทำให้คุณเสียใจดึงใครเข้ามาเขารู้แล้วว่าคุณสำคัญมากหรือถ้าคุณคบกับเขา เขารู้แล้วว่าคุณคือความรักความใส่ใจแต่ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้ดูแลกันมันห่างเหินกันเพราะเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็พูดแล้วมันไม่เข้าใจกันเขาอยากไปต่อกับคุณนะเขาบอกอย่างนั้นนะคะถ้าคุณถอดใจแล้วเขาอยากไปต่อ แม่หมอว่าเขายังตึงอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมเขายังไม่ได้ไปไหนเลยเขาคิดถึงคุณเขาก็อึดอัดนะที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย The World คุณความรักคือความเข้าใจความบริบูรณ์มันสิ้นสุดแล้ว นะเขาก็ก็ตกตะกอนความคิดเหมือนกันนะคะตรงนี้นะ ที่นิ่งเงียบไปยิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาต้องการคุณต้องการเติบโตเขาเครียดนะคะทุกคน เขาเครียดเขาคิดถึงเขาอึดอัด นะคะเขาเครียดคุณอาจจะเคยคุยกันดูแลใส่ใจกันเขายังคงรักและหวงแหนคุณอยู่นะคนคนนี้ นะคะบางคนอายุที่แตกต่างกันจริงๆด้วยแม่หมอว่าเขายังอยากไปต่อกับคุณเขายังถือความรักตรงนี้ไว้ นะคะ คุณคือความรักที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องที่เราให้ความรักไม่เท่าเทียมหรือที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจ ในความรักให้มันดีนะคะนับตั้งนี้แม่หมอว่าเขาเครียดมากเขาอึดอัด เขาก็ไม่อยากเสียคุณไปนะเขายังอยากไปต่อ หรือเขาคิดว่าเขาเขากลัวคุณไม่เอาด้วยควีนดาบหรือมันมีเรื่องเขาไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันนะคะ อืม เนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าตอนนี้ถ้ามีใครเข้ามาเขาก็ไม่ได้ต้องการใครเนี่ยเขาต้องการคุณยังหวงแหนคุณอยู่เลย ขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ไพ่สรุปสุดท้ายเลยแนะนำ นะคะ แม่หมอจะดูทั้งนางฟ้าให้ด้วยนะ อ่า คุณนั่นแหละคือใช่แล้ว ไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณหรอกนะคะ เขาบอกว่า นะคุณเป็นคนที่น่ารัก เขาจะพุ่งเป้ามาหาคุณนะ Past life นะสิ่งเก่าๆจะวนกลับมา แม่หมอว่านะคะ นะ มันปลอดภัยที่จะรัก มันเหมือนความรู้สึกความสบายใจที่มีคุณนะคะเขาคุณนี่แหละคือใช่แล้ว นะคะเร็วๆนี้แม่หมอว่ามีโอกาสที่จะได้วนกลับมานะคะ เคลียร์ใจกันถ้าท่านใดมีปัญหา แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ Hierophant แม่หมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไร ไว้นะคะ ช่วงนี้นะ คุณรอข่าวสาร วิวคือโชคชะตา Judgment นะที่จริงคุณทั้งคู่อะเหงานะ ต่างคนต่างเหงา ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างไปคนละทางที่จริงเราก็เหน็บหนาวทั้งคู่ ถ้าไม่มีกันและกัน คลิปนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าคุณมีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งบางอย่าง หรือบางคนที่ดึงใครเข้ามาแม่หมอว่า Judgment เขาได้รับผลการกระทำ แปลว่าอะไรที่คุณทำดีทุกอย่าง คุณจะได้รับความดีนั้นตอบ เพียงแต่คุณ จะรับไว้ไหมนะคะ ตรงนี้นะ แล้ว Wheel of Fortune คือโชคชะตา คุณทั้งคู่จะได้วนกลับมาใครที่ไม่เข้าใจกันจะกลับมาปรับความเข้าใจ นะคุณคือคนที่ดีที่สุดและใช่ที่สุดสำหรับเขา คุณยังมีอะไรที่ นะรู้สึกดีต่อกันยังสื่อถึงกันได้นะสิ่งที่คุณรอคอย นะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารได้ปรับความเข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งถ้าคลิปนี้มันใช่สำหรับคุณช่วยกดแชร์เป็นค่าครูให้หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ